มาถึงข้อ 26 คนเฉลยเริ่ม ขี้เกียจนะก็ มาดู อย่าลืม ไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับอาจจะได้เฉลยต่อไปเรื่อยๆ ข้อนี้เขาบอกเลข4จำนวนเรียงกันมีผลบวกเท่ากับ250เมื่อนำเลขจำนวนที่มากที่สุดไปหารด้วย4จะมีค่าเท่าไหร่นะก็ มีเลข4จำนวนเอา1 2 3 4 4จำนวน รวมกัน เรียงกันด้วยนะเลขนี่เรียงกันรวมกันแล้วได้250ก็ให้จำนวนแรกเป็น x เลยบวกกับจำนวนที่2ก็คือ x บวก1ไงมันต้องเรียงกันจำนวนที่3คือ x บวก2จำนวนที่4คือ x บวก3รวมกันต้องได้250มี x กี่ตัว4ตัวใส่ไป นะ1บวก2บวก3ได้6เริ่มเร็วเริ่มเร็ว ตอนนี้เริ่มชำนาญเท่ากับ250 4x เท่ากับย้าย6ไปลบเหลือ244ย้าย4ไปหาร4 5 20 4 6 24 4 1 4เพราะฉะนั้นก็ได้ x เท่ากับ61อันนี้คือยังไม่ใช่คำตอบ61นี้คือจำนวนน้อยคือตัวนี้61จำนวนน้อย แต่จำนวนมากของเราคือตัวไหนนี่ตัวนี้คือ x บวก3เพราะฉะนั้นจำนวนมาก เท่ากับ61บวก3ได้64เมื่อเอา64ไปหารด้วย4จะเท่ากับ6 4 1 4 4 5 20 4 6 24ตอบ ข้อ2 16เรียบร้อย